Copter ภานุวัฒน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ
ครับ ต้องเรียกคุณเป็นอะไรอ่ะ เป็น Copter เฉยๆ หรือว่าเป็น
ครับ
FJ Copter
<laughs> เป็น Copter ภานุวัฒน์แล้วกันครับ Copter เฉยๆ
Copter ภานุวัฒน์เออจริงๆคุณมีหลายนามสกุลเหมือนกันเนาะ
ครับ ทำบทบาทหลายอย่างครับ
ค่ะ
รับหลายบทบาท
ซึ่งก่อนหน้านี้หลายคนก็รู้จักน้องจากแบบ Copter SB5
ถูกต้องครับ
เนาะแล้วช่วงที่ระหว่างมันเป็นรอยต่ออย่างเงี้ยน้องไปทำอะไรคะ
ใช่
ก่อนที่จะมาออกซิงเกิลที่เป็นแบบภายใต้ Love Is
ก็จริงๆก็ train อยู่ที่ Love Is แหละครับในการ
อืม
ฝึกร้องเพลงครับฝึกแต่งเพลงฝึกทำ
อืม
produce อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
อืม
train มาเรื่อยๆพอ ถึงระยะเวลาหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยพร้อมแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตัวเพลงเองมันก็ผ่านแล้วก็ได้เดบิวต์ออกมาครับเป็น Copter ภานุวัฒน์จากค่าย Love Is ครับ
ครับ ครับ ซึ่งซิงเกิลนี้ชื่อว่าแฟนติ่ง
ถูกต้องครับ
เอาจริงๆ ถ้าฟังชื่อเพลงตอนแรกพี่แนนก็นึกไม่ออกจินตนาการไม่ออกว่าเนื้อเพลงมันจะพูดถึงอะไร
<laughs>
ก็เลยอยากรู้ว่าอันเนี้ยมันเกิดขึ้นจากอะไรในวันวันหนึ่งน้องไปเจออะไรมาบ้างถึงมาเป็นชื่อเพลงนี้
ค่ะ ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยผมได้ไอเดียนี้ตอนช่วงโควิดครับช่วงที่เราแบบว่าต้องอยู่บ้านกันแล้วผมก็ทำช่อง
อืม ครับ
React แบบว่า React Series อะครับกับพวก
อืมอืม
พี่ๆนักแสดง แล้วเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เริ่มเห็นแบบว่า feeling แล้วก็เข้าใจความเป็นแฟนคลับมากขึ้นแล้วกันครับในจากการที่แบบเฮ้ยเป็นมุมมองของผู้ดูบ้างอะไรอย่างงี้ก็เลยอยากจะลองเขียนเพลงขึ้นมาเพลงหนึ่งที่จะสื่อสารกับคนที่เป็นแฟนคลับแต่ว่าก็ไม่อยากให้ตัวเพลงมันเป็นเพลงแค่แบบว่าขอบคุณแฟนคลับอะครับ
อืม
คือก็เลยรู้สึกว่า ถ้าสมมติว่าเราเป็นแฟนของคนที่เขาเป็นติ่งศิลปิน
อ่า
เราจะสามารถ support เขายังไงได้บ้าง
โอ
ใช่ก็เล้ยเกิดเป็นเพลงแฟนติ่งขึ้นมาครับ
แต่ซึ่งจริง ๆ แล้วในชีวิตจริงเราเคยเป็นแฟนติ่งไหม
ก็เป็นอยู่
เป็นอยู่เหรอ
<laughs> เป็นอยู่เป็นอยู่เป็นอยู่ครับ <laughs> ครับ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ แล้วเราทำแบบในเพลงที่เราเขียนไหม
ทำนะก็ทำครับก็รู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเราเข้าไปอยู่ในโลกของเขาแล้วอะแล้วโลกของเขามีความสุขกับการเป็นติ่งใครสักคนหนึ่งเราก็ต้องเข้าใจแล้วก็พร้อมที่จะ
อืมอืมอืม ครับ
support เขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีกิจกรรมอะไรบ้างที่ในฐานะคนที่เป็นแฟนติ่งจะทำได้เพื่อ
ครับ
support เขา เช่นเมื่อถ้าอย่างเห็นใน MV ก็จะมีกดแอบกดบัตร
อืม แอบกดบัตร
คอนให้เขาเออมีอะไรอีก
ใช่ ก็พาไปซื้อของ merchandise ของศิลปิน
อืมอืม
อะไรเงี้ยก็ต้องพาไป
อันนี้เหมือนเป็นเรื่องจริงมาจากเรื่องจริงเลยเนาะ
<laughs> มันเพิ่งเกิดขึ้นไม่นานมานี้ครับ
อ๋อโอเคอะแต่ก่อนจะไปพูดถึง MV ตัวเพลงอย่างเงี้ยเรื่องของการร้องการดีไซน์การร้องมันก็จะมีความ
<laughs> ครับ
ไม่ได้จริงจังมากจะมีความขี้เล่นหน่อยๆอันนี้เป็นความตั้งใจไหมคะ
อืม ใช่ เป็นความตั้งใจครับเพราะว่าโปรดิวเซอร์ที่เป็นหัวหน้าผมคือพี่ไก่สุธีเนี่ยเขามองว่าพอเราจะถ่ายทอดเพลงแนวนี้มันไม่อยากให้เราดูหล่อมากเกินไป
อืม อืม
ไม่อยากให้เราดูแบบตั้งใจที่จะแบบโอ้โหเป็นพี่พระเอกขนาดนั้นเพราะว่าในเพลงเนี่ยมันบอกอยู่ว่าเราเป็นพระเอกไม่ไหว
ครับ
ก็ต้องแบบว่าลดลงมาเป็นเหมือนกับเป็นแบบว่าคนที่อยากเป็นพระเอกให้เธอแต่เป็นไม่ได้อะไรเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วมันฟังดูเหมือนจะร้องง่ายแต่ว่าตอนที่ผมปรับเนื้อเสียงให้เข้ากับเพลงมันยากมากเลยครับ
มันยากเพราะว่าจริงๆแล้วเวลาเราร้องเพลงเพลงหนึ่งเราก็ต้องตั้งใจร้องอยู่แล้วแบบนี้ไหมคะ
คือมันจะมีคำว่าติดหล่อ อ่าคือจริงๆหลายๆคนเนี่ยเขาก็จะเป็นกันแหละคือไม่ได้ตั้งใจว่าจะต้องหล่อแต่เหมือนกับพอเรามี mindset ในการร้องเพลงว่าแบบเฮ้ยมันจะต้องเสียงดีมันจะต้องออกมาฟังดูละมุนอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่บอกพี่ไก่ไหมว่าจริงแล้วผมไม่ได้ติดหล่อแต่คือผมหล่อจริง
ก็พยายามบอกอยู่แต่ว่า
ๆพี่ไก่ว่าไงบ้างพี่ไก่ว่าไงบ้างพอเราบอก
กลัวจะหล่อเกิน พี่ไก่ก็บอกว่าไม่ต้องหล่อไปมากกว่านี้แล้วล่ะครับ
อ๋อ <laughs> แล้วเราลดทอนความหล่อของเรายังไงอะน้องมันยากมากนะการที่เราเป็นคนหน้าตาดีเสียงดีแล้วเราจะต้องดู
ใช่
ดูแบบไม่ซีเรียสดูสบายสบาย relax
คือจริงๆอ่ะผมไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองหล่อขนาดนั้นละกันคือโอเคพื้นฐานหน้าตาก็ดีประมาณนึงนะครับแต่ว่า <laughs> แต่ว่าก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองแบบโอ้โหหล่อขนาดนั้นอยากจะวางตัวเองให้แบบเป็นคนที่เข้าถึงง่ายมากกว่าครับ
อ
ใช่ก็เลยมันจริงๆมันก็เลยเกิดเป็น
ืมอืม
character ในเพลงนี้ขึ้นมาด้วย
อืม
ใช่
ซึ่งเพลงนี้น้องเขียนเองด้วย
ถูกต้องครับเขียนเองหมดเลย
เพลงทำนองก็คือเป็นคอปเตอร์ปะ
ดนตรีเนี่ยก็ผมจะขึ้นโครงทั้งหมดมาให้แล้วก็ตัวพี่ไก่นี่แหละเขาก็จะคอยดูโครงอีกรอบนึงครับมาช่วยแบบว่าตบๆอีกหน่อย
อ๋อ อืม
ใช่ครับ
พอมันออกมาเป็นเพลงที่เป็น demo เกือบจะสำเร็จแล้วอย่างเงี้ยตอนนั้นเรารู้สึกไหมว่ารู้สึกโล่งใจหรือมันรู้สึกยังไง
อ่า ดีใจมากเลยครับ เพราะว่าตั้งแต่มาอยู่ Love Is เนี่ย ผมส่ง demo ไปเกือบ30เพลง
ถามจริง
ใช่ครับ
แล้วมันไม่ผ่านเหรอ
คือมันไม่ได้เชิงว่าไม่ผ่านแต่ว่าคือหลายๆเพลงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เข้ากับ character เราจริงๆ แล้วผู้ใหญ่เขามีประสบการณ์มากกว่าเนี่ยเขาก็จะสามารถบอกได้ว่าอันนี้ยังใช่
อืม
อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้ก็ลองไปพัฒนาดู แต่ว่าเพลงนี้เป็นเพลงแรกและกันที่ มันให้ความรู้สึกว่าทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่ามันดูน่ารักมันดูเข้าแล้วมันดูแบบไปต่อได้
พี่เนนอยากรู้เลยอะว่า
ใช่ครับ
character ของ Copter ในสายตาของผู้ใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าเราเป็นคนยังไง
เขาบอกว่าจริงๆอ่ะเขาให้คำนิยามผมมาว่าหนึ่งคือเป็นคนดูแบบว่าดูเข้าถึงง่ายดูพูดคุยด้วยได้แต่อย่างที่สองคือกวนตีน
อืม อืม <laughs> เออเออ
<laughs> คือแล้วก็อย่างที่สามคือ ดูแก่และดูแป๊ก
แก่และแป๊ก
ใช่คือผมอ่ะพี่แนนว่ากันตามตรงว่าอายุผมเนี่ยมันไม่ได้เยอะเลยผมอายุประมาณเนี่ย28
ว่า
29
ไม่เยอะ
ไม่เยอะแล้วก็จริงๆผมยังเป็นวัยรุ่นอยู่แต่ว่า ด้วยสไตล์อะไรบางอย่างของผมที่สื่อสารออกไปเนี่ยคนจะชอบแซวว่าผมมีความแก่อยู่
หรือเพราะว่า Copter เป็นดีเจหรือเปล่าเวลาคนเป็นดีเจการพูดมันจะไม่เหมือนกับคนทั่วไปมันก็ต้องมีการ stress เน้นตัวรอเรือลอลิงมันพูดชัดอะมันเลยดูแก่ปะ
ผมไม่แน่ใจแต่ว่า ผมไม่ได้แก่นะครับผมยืนยันกับ EFM ครับผมไม่ได้แก่ครับใช่แล้วถึง
แล้วแป๊กอะ
คือผมเป็นคนเล่นไปเรื่อยพี่แนน
อ่า
ผมเล่นอะไรแบบคือเหมือนกับบางทีเราอยู่ในมูดแบบเราก็ไม่ได้อยากจะเครียดอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็แบบพูดไปเรื่อยเล่นไปเรื่อยเห็นอะไรแบบนิดๆหน่อยๆก็แบบเอาละนิดนึงแบบขอให้ได้แวะอะไรเงี้ยพอแวะปุ๊บทุกคนก็จะแบบคือบางอันมันก็ฮาแหละแต่บางอันทุกคนก็จะแบบ
เออ อืมอืม แต่มันก็สร้างบรรยากาศนะหมายถึงว่ามันก็ทำให้
อะไรอะ
Copter ดูเป็นคนเข้าถึงง่ายดูเป็นคนแบบสบายๆไม่ดุไม่เครียด
ใช่ใช่ครับก็ ก็ไม่เครียดครับแต่จริงๆใน part การทำงานเราก็เครียดแหละ
อืมอืม
ใช่แต่ว่าเราก็อยากให้แบบว่ามวลรอบข้างเรามันไม่ต้องเครียดกับเราอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมแล้วก็มีท่อนหนึ่งที่ฟังแล้วยิ้มแล้วก็ไม่เครียดเลยก็คือท่อนแฟนชาน
<laughs> ครับ
น่ารักมากเลยอ่ะ
ฮะ
เออมันเกิดจากความรู้สึกที่ว่าเราอยากมีแฟนชานของตัวเองอย่างเงี้ยเหรอ
มันคืออย่างนี้คือเพลงนี้เนี่ยผมตั้งใจว่าจะรวบรวม element ทุกอย่างของการเป็นแฟนคลับเข้ามาในเพลง3นาทีให้ได้ซึ่งตอนที่ทำเพลงนี้เสร็จตอนแรกพี่แนนคือมันไม่มีท่อนนี้
อืม อืม
คือมันจะเป็นท่อนแรปอีกแบบหนึ่งซึ่งมันก็จะใส่ความเท่ความแบบว่าความแรปแบบสำแบบบอยแบนด์นะครับเข้าไปแต่คราวนี้ปุ๊บผมดันไปถ่าย
อืม
TikTok เจอ fan chant ของวง BUS
ครับผม
แล้วผมก็รู้สึกว่าหรือว่านี่คืออีกหนึ่ง element ที่แฟนคลับยุคใหม่เขาต้องทำได้
ใช่
แล้ววันนั้นผมไปเป็นพิธีกรงานงานหนึ่งพอดีแล้วก็เจอกับ
อืม
วง PERSES ครับแล้ว
ครับ
ก็จะเห็นว่าแบบการโต้ตอบของเขากับแฟนคลับเนี่ยในทุกๆเพลงมันจะมี fan chant หมดเลย
อืม
ผมก็เลยรู้สึกว่าอ๋อนี่แหละคือ element ของแฟนคลับยุคใหม่ผมต้องเอามาใส่ในเพลงแล้วแต่พอเอามาเขียนปุ๊บชิบหายแล้ววงมีคนเดียว
อืม อืม <laughs> มันยาวไม่พอ
เออ มันยาวไม่พอจะทำยังไงดีก็เลยนึกถึงณวันที่อัดนึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่ลอยมาก่อนก็เลยป้ามาครับขอยืมชื่อหน่อยนะครับอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นว่า
ครับ
fan chant ผมก็คือเอา ชื่อทุกคนในครอบครัวมาใส่ครับ
ซึ่งน้องอ่ะไปทำคอนเทนต์ใน TikTok น่ารักมากเลยคุณผู้ฟังแบบว่ามีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่น้องอะไรโผล่มาในคลิป
<laughs> ใช่ครับ ครับก็ตอนที่ทำออกมาเนี่ยพ่อแม่ก็ถามแล้วแหละว่าเตอร์ไม่กลัวหรอไม่กลัวโดนล้อชื่อพ่อแม่หรอแต่ว่าคือเพลงมันเสร็จแล้วก็เลยบอกว่าไม่ทันแล้วครับ
เออ ไม่ทันละค่ะปามาช่วยกันทำมาหากิน
<laughs> ใช่ครับ
เนาะมาถึง part ของ MV ก็จะมีความเหมือนแบบโทนสีก็จะมีความแบบสดใส
ใช่
เนาะใน เส้นเรื่องก็คือว่าแฟนคุณเนี่ยแหละก็คือเป็นติ่งคุณก็พยายามจะทำอะไรต่างๆเพื่อ
ใช่ ถูกต้องครับ
support เขา
ถูกต้องเลยครับ
มีอันนึงที่พี่แนนรู้สึกว่าน่ารักมากคือมันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆแต่มันดูใส่ใจเช่นการหยิบมือถือเขาไปชาร์จแบตให้
อ่าครับ
เออ
ใช่ก็เหมือนกับเราก็แทนแหละว่าคนนี้เนี่ยเขาแบบเป็นติ่งศิลปินคนนี้มากๆเลยเราจะทำยังไงให้เขาได้บ้างเห็นเขาดูไลฟ์จนแบตหมดเผลอหลับไป
อืม อืม
รู้แหละว่าตื่นมาปุ๊บเขาต้องแบบโวยวายแน่เลยอ่ะแบบว่าเฮ้ยมือถือแบตหมดเดี๋ยวดูไลฟ์ไม่ทันก็เตรียมตัวให้เขาหรือว่าแอบกดบัตรให้เขาหรือว่าแบบพาไปซื้อแบบ
อืม
merchandise หรือว่าแบบตัวศิลปินเนี่ยเขาเป็นเนี่ยพรีเซนเตอร์ขนมเนี่ยแล้วก็ไปสั่งมาให้เขาอะไรเงี้ย
อืม อืมซึ่ง MV นี้เราก็รับบทหนักเลยเพราะว่าเราต้องเป็นถึง2ตัวละครด้วยกัน
ใช่ ใช่ครับอันนี้เป็นไอเดียของผู้กำกับ
เราเป็นแฟนติ่งด้วยแล้วเราเป็นศิลปินด้วย
ถูกต้องแล้วศิลปินเนี่ยคือตอนแรกมีความตั้งใจว่าอยากจะหาอีกคนหนึ่งครับมาเป็นศิลปินในเรื่องเลยแต่ว่าด้วยความที่เราก็แบบ
ครับ อืม
ลืมไปว่าเราก็เป็นดารามาก่อนนะอะไร
นี่แน่ นี่แน่
<laughs> เราก็เป็นศิลปินคนหนึ่งนะอะไรเงี้ย
ก็ใช่ก็จริง
ก็เลยเอาตัวเองนี่แหละมาเปลี่ยนเป็นแบบ Copter เป็นแฟนติ่งส่วนเคอร์ตอปเป็นศิลปินประมาณนี้ครับ
อ๋อ
ใช่
มันยากไหมกับการที่ต้องเล่นให้แตกต่างเพราะว่าเราก็เพราะว่าคุณถ้าเป็นคุณศิลปิน Copter มันก็คือคุณเคอร์ท็อปนั่นแหละ
<laughs> ใช่ครับผมก็จริงๆก็แค่เก๊กแหละครับ
ทำเป็นติดหล่อ act cool ไป
<laughs> ติดหล่อแอคคูไปจริงๆพอทำเป็นติดหล่อปุ๊บมันก็ฮาตัวเองดีครับ
เออเออ
คือชีวิตจริงเราไม่ได้เป็นแบบนี้หมายถึงว่าใน part การทำงานการเป็นศิลปินของเราเองที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้หรอกแต่ว่า
อืมอืม
พอเข้ามาในเรื่องที่มันมีความเป็นแบบการ์ตูนมากๆเราก็ต้องพยายามแบบว่า ใส่ character บางอย่างให้มันดูแบบดูเวอร์ไว้ก่อนอะไรเงี้ย
อืมอืมแล้วก็การเป็นแฟนติ่งจริงๆแล้วมี part หนักใจไหม
ไม่มีนะครับคืออาจจะด้วยว่าเพราะว่าเราเข้าใจ moment ตรงนี้ดีแล้วกันเราเป็นศิลปินมาก่อนแล้วเราก็มีแฟนคลับที่ตามเราแล้วเราก็พยายามคลุกคลีกับเขาครับหาข้อมูลมาตลอดเราก็เลยเข้าใจความรู้สึกนั้นดีก็เลยไม่ได้อึดอัดหรือว่าลำบากใจอะไรถ้าจะมีแฟนแบบว่าแล้วแฟนก็เป็นติ่งอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม ครับซึ่งส่วนตัวแล้วคุณเป็นติ่งใครไหม
ก็มีนะครับมีก็มี ครับมีอยู่เยอะเยอะเหมือนกัน
อืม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 พฤติกรรมคุณเหมือนใน MV ไหม
เออไม่เท่าไหร่ละกันคือใน mood ของถ้าสมมติตัวผมเป็นแฟนคลับศิลปินเองเนี่ยมันก็จะไม่ได้แบบ crazy ขนาดนั้นแต่จะชื่นชอบในตัวผลงาน
อืม
ใช่ครับแต่ว่าถ้าสมมติว่า คือพยายามทำความเข้าใจมาโดยตลอดแหละครับว่าคนที่เขา crazy ศิลปินมากๆเขารู้สึกยังไงอะไรเงี้ย จริงๆเราก็เข้าใจได้แค่ในเลนส์ของการเป็นคนมองอะเนาะเราก็ยังไม่เคยรู้สึกแบบนั้นจริงๆจังๆเหมือนกัน
อืมแล้วเพื่อนๆในวงการหรือแม้กระทั่งเพื่อนๆ
ครับ
SB5 ได้ฟังเพลงนี้ยังคะ
ครับผมก็ทุกคนก็จะตอบรับในการล้อชื่อพ่อแม่ก่อนเลยครับ <laughs> คือมันตลกมากพี่แนนว่าตอนปล่อยเพลงไปเนี่ยเราก็ทำคอนเทนต์เนาะเพื่อโปรโมทเพลงของเราอะไรเงี้ย
ถามจริงอันนี้คือเรื่องจริงป่ะ เออ
หนึ่งสิ่งที่มันแบบว่าเป็นไวรัลและถูกพูดถึงคือแฟนชาน
ครับ
ว่าแบบศิลปินคนนี้มันทำแฟนชานตลกมาก
เออ
ในการที่ใส่ชื่อพ่อแม่ตัวเองลงไปแล้วทุกคนท่องแฟนชานได้ผมไปเจอแฟนคลับมาก็คืองานนั้นอ่ะคือจริงๆผมไม่ได้ไปขึ้นผมไปเป็นคนดูแล้วกันในฐานะคนดูอยู่ในหลุมแล้วก็มีคนจำผมได้เขาก็เดินมาทักทายผมแต่เขาทักทายด้วยการตะโกนแฟนชานใส่ผม
อืมอืม อืม ว่า ก็คือเป็นคือพ่อแม่คุณ
ชื่อพ่อแม่ผมอะไรเงี้ยซึ่งผมก็แบบโอ้ชีวิตมันมาถึงจุดนี้แล้วเนาะอะไร
โอ้โห <laughs>
<laughs> แต่มันก็ตลกดีครับมันก็น่ารักดีแหละอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืมอืม
มันตลกตรงที่ทุกคนจำแฟนชานได้แต่ว่า ทุกคนยังจำเพลงไม่ได้ผมเลยต้องมาเดินสายโปรโมทวันนี้
เฮ้ย Copter เศร้า เฮ้ย
<laughs> ผมเลยต้องมาเดินสายโปรโมทเพลงวันนี้ไง
จำเพลงน้องด้วยอย่าไปจำแค่ชื่อพ่อแม่เขาเข้าใจไหมคุณผู้ฟัง
ใช่ คือเรามีหลายท่อนมากให้ทุกคนร้องตามแล้วก็จดจำมันได้แต่ทุกคนเลือกที่จะจำแฟนชานครับ
ไหนลองยกตัวอย่างท่อนที่อยากให้แฟนๆจดจำร้องให้ฟังสักท่อนได้ไหม
ก็ท่อนฮุกเลย
มา
ครับ <coughs> มา
เฮ้ยมีวอร์มเสียงด้วยเหรอ
<laughs> เป็นพระเอกไม่ไหวแต่เป็นแฟนที่โคตรใส่ใจต่อให้เธอจะไปติ่งใครฉันจะคอยซับให้สุดหัวใจเป็นพระเอกไม่ไหวแต่เป็นแฟนที่โคตรเข้าใจต่อให้เธอจะมีเมนเป็นใครแต่ว่าทางหัวใจฉันเป็นเมนเธอ
นี่
เฮ้
รู้แหละว่าคนล้อชื่อพ่อแม่เยอะแต่ขอฟังอีกรอบได้ปะ
ครับ ครับผม แฟนชาติเหรอครับ มา COPTER Copter พานุวัฒน์พ่อสมชาย แม่ชื่อหลง พี่สาวสองคนแต่งงานไปแล้ว COPTER Copter พานุวัฒน์มีแฟนแล้ว แฟนเป็นติ่ง ติ่งทุกคนแต่เขาไม่ติ่งกรู
นี่แน่ นี่แน่ งานบวชงานอะไรต้องจองเพลงนี้แล้วนะ
อันนี้อย่าให้ดีเจโซเซฟรู้นะครับ
ทำไมครับผม
เดี๋ยวมันล้อผมตายเลย
คิดว่าโซเซฟจะไม่รู้หรอ ไม่รอดบอกเลย อ่ะให้น้อง Copter ฝากเพลงนี้ไว้กับแฟนๆหน่อยครับ
ครับ ครับก็ฝากชาว EFM ทุกคนครับ ก็เพลงแฟนติ่งปล่อยแล้วนะครับ ทุกช่องทางสตรีมมิ่งเลย สามารถไปขอได้หรือว่ามาขอที่ EFM นี่แหละ ให้ไม่ก็พี่แนนแล้วก็ดีเจทุกคนที่นี่ครับผมเปิดให้ฟังกันบ่อยๆเลย กับเพลงแฟนติ่งครับ ฝากด้วยนะครับ
ครับ แล้ว 30 เพลงก่อนหน้านี้ที่ส่งไปมีเพลงไหนที่ อาจจะเป็นซิงเกิลที่2ของเราบ้างไหม
มีอยู่ครับมีอยู่ครับ แล้วก็กำลังเข้าใน process ในการประชุมกันแล้วครับ
อ่ะสุดท้าย Copter ฝากช่องทางการติดตามส่วนตัวหน่อยครับ
ครับผมก็สามารถติดตามทุกช่องทางโซเชียลของผมได้เลยครับ CCOPTER หรือว่า C Copter ครับ แล้วก็ตามตารางงานทุกอย่างการเคลื่อนไหวในเรื่องของงานได้ทาง Love is Entertainment ทุกช่องทางเช่นกันครับ
ครับผมขอบคุณ Copter นะ
ขอบคุณเช่นกันครับ
โถเอ็นดูอ่ะทุกคนฟังเพลงเต็มๆนะอย่ามัวแต่ท่องแฟนชานเขา
<laughs> ฝากด้วย